ต่อกันสักหน่อยนะคะ อ่ะหมดพาเลทพอดีนะ เท่าไหร่ดี20แล้วกัน10,000เราจะไปถึงได้ปะวะ10,000เราได้ประมาณ 1,600นะคะ เราตั้งเบาๆตั้งที่มันดูแบบน่าจะไปถึงก่อนนะ ค้างอยู่ปะเนี่ยตกใจเลย เรามาเท่าไหร่นะ 8,300 ใช่ไหมประมาณเกือบๆ 8,400 เนาะ อ่ะไม่เข้าเลยทีนี้ มังกรโว้ยมังกร แม่จ๋ามันไม่เข้าเลย ได้ระเบิดมา 9,000 ถึงไหมเนี่ย 1,100 ถึงไหม นี่ 1,100 อีก800ตั้งเบาๆ เราจะได้ไม่แบบไม่เหนื่อยเกินไปแบบเล่นลง เล่นแรงอันนี้แล้วกันอยู่ตรงเมาส์พอดีโห
Golden Fortune Bag. Congratulations, your fortune has arrived.
ทำไมไม่กดแถวบน โอ้ไม่เข้าอะไรเลยจ้า อ่ะ 1,100ถึงไหม เกิน 1,000 กว่า นี่ 1,900ไปเลยโหอีก300เราจะทำได้ไหมจ๊ะ คือไม่อยากรัวเลยอะ กลัวตุ๊บ อุตส่าห์เลี้ยงมาได้แล้ว มังกรเข้าไหมอะ ไม่ได้อะไรเลยนะตอนเนี้ย โห ขนาดไม่รวยยังยิงอะไรไม่เข้าเลย เฮ้ยทำไมยิงอะไรไม่เข้าเลยล่ะ เมาส์ก็จะค่อนข้างจะค้างๆอีก อ่ะลอยละล่องอยู่ตรงนี้อีก นี่ฉันไม่ได้ตั้งเป้าไกลเลยนะแต่ไปไม่ถึงว่ะ โอ้เมื่อกี้ไป 9,700 ได้แล้วว่ะเสียดายกระตุกอีกกระตุกอีกเออ ไม่เข้าให้หน่อยอ๋อ
Golden Fortune Bag. Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
เอ อ ชีวิตหนอชีวิต เข้าปังๆให้หน่อยอ่ะโอเค จะมีอะไรออกมาอีกไหม เอาเลยไหม เอาเลยก็ได้วะ เอ้ย เผื่อมีโอกาสยิงมังกรเอาก่อน โอเค กลับขึ้นมา 8,000
Dragon King Treasure.
ขวางทางไปหมดมังกรก็ไม่ได้สักตัวหนึ่ง ราชามังกรก็ยังไม่ได้ ฉันไม่รู้จะยิงทางไหน
You can become a king now.
เลย 300เหรอให้อีกไม่ได้เหรอ เอ้าเขาได้ไปแล้วกำลังยิงเลย
You are rich.
ทำไมล่ะ ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ โอ้ เอาละบาปเลยทีนี้ยิงอะไรไม่เข้าเลยแม่
You win.
ฉันก็ตอดของฉันตั้งนานมันไม่เข้าแกเอ้ย มังกรโว้ย เขาได้ไปอีกแล้ว คือมันไม่ให้เราใช่ปะ บาปและบาป ยังไงต่อ ฉันจะทำยังไงต่อ โอ้โห ยิงอะไรไม่เข้าเลยทีเนี้ย
See you again.
ค่อนข้างบาป เออ เราจะสามารถกลับคืนไปได้ไหมเนี่ย เรามาเท่าไหร่นะ 8370เอ้ย ทำไมกระตุกกระตุกกระตุกวะ เป็นที่เน็ตหรืออะไร หรือที่คอมฉันเอง ยิงอะไรไม่เข้าเลยเนี่ย
The fortunes favor you, lucky one.
ต่อชีวิตกลับมาหน่อย
Dragon King Treasure.
คือไม่อยากรัวแล้วไง เพราะรัวแล้วแบบ ไม่รอด ไม่รัวก็ไม่รอดอยู่ดี อ่ะ 8,370 1,000อะได้อยู่แล้วแหละ 1,800นะคะ กลับมา 9,000 ได้ละ ตอนนี้ได้อยู่กับพันนะ ดอกเดียวได้สวยเลย เข้าไหมล่ะ ไม่เข้าอะไรให้ทาง อ่ะ 500ฉันก็อาศัยลูกแบบเขาเรียกอะไรนะ ลูกกระเด้งกระดอนอะนะ ไม่รัวแล้วจ้าบอกเลย อ่ะ 10,000ถึงแล้วแหละ จะถึงมอแมงกะพรุนเนี่ยแหละ แต่รอบนี้ได้น้อยอยู่นะ อ่ะ ถึง ถ้าอีก100เนี่ยเราจะได้ 2,000 แต่เราพอดีกว่า ก่อนที่เราจะตุบ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย